สวัสดีค่ะ大家好今天我们来学汉语课วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดบทที่ 9 ค่ะตี้จิ๋วเคอตี้จิ๋วเคอ我们来复习一下พวกเรามาทบทวนบทที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง รูปแรกนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ 衬衫衬衫เสื้อเชิ้ต 裙子裙子กระโปรง 领带领带เนคไท 裤子裤子กางเกง 袜子袜子ถุงเท้า 鞋子鞋子รองเท้าค่ะ ตี้จิ๋วเย่มาดูกันนะคะว่าตี้จิ๋วเย่มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง คำศัพท์แรกนะคะ ฟังดีๆนะคะ ที่ชื่อซานที่ชื่อซานแปลว่าเสื้อยืดนะคะ ต่อไปตั๋วคู่ตั๋วคู่ แปลว่ากางเกงขาสั้นเหลียนอี้ฉินเหลียนอี้ฉิน ชุดกระโปรงเม่าจื่อเม่าจื่อหมวกว่ายเท้าว่ายเท้าเสื้อสูทหรือเสื้อคลุมนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายเหมาอี้เหมาอี้แปลว่าเสื้อไหมพรมนะคะ ต่อไป我们来学对话一下เรามาดู对话กันนะคะ เรามาดูบทสนทนาด้วยกันนะคะนักเรียนเปิดหน้าบทสนทนาของบทที่ 9 นะคะ ประโยคแรก这是什么这是什么แปลว่า นี่คืออะไร นี่คืออะไร ต่อไปเด็กผู้หญิงตอบว่า这是我的 T 恤衫这是我的 T 恤衫แปลว่าอะไรคะนักเรียนแปลว่า นี่คือเสื้อยืดของฉัน นี่คือเสื้อยืดของฉัน ต่อไปนะคะ这是谁的帽子这是谁的帽子แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า นี่คือหมวกของใคร นี่คือหมวกของใคร เด็กผู้หญิงตอบว่าอะไรคะ这是哥哥的帽子这是哥哥的帽子เด็กผู้หญิงตอบว่าอะไรคะ เด็กผู้หญิงตอบว่า นี่คือหมวกของพี่ชาย นี่คือหมวกของพี่ชาย ต่อไปนะคะ那是你的毛衣吗那是你的毛衣吗แปลว่า นั่นคือเสื้อไหมพรมของเธอใช่ไหม นั่นคือเสื้อไหมพรมของเธอใช่ไหม那是我的毛衣那是我的毛衣นั่นคือเสื้อไหมพรมของฉัน วันนี้การบ้านของนักเรียนนะคะ หน้า 42 และ 44 นะคะ วันนี้เราลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 再见。